เจอกับ จอมเก๋านะครับจากประเทศไทย เอฟ ซี เยอะนะครับจันนาเจนนี่
โอ้โห
อุ้ยซ้ายหน้าเอาละครับ มาแล้ว
มียั่วเลยครับจันนาเจนบอกต่อยมาอ้าวยอดวิทยาสนองไปครับ
อ่า สิบปีห่างกันแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับยอดวิทยาบอกมาเลยครับ ยิ่งบวกผมยิ่งชอบครับ ผมสายบวกอยู่แล้วอ้าว
ลากมาตี
ลูกผู้ชายตัว
พยายามจะเบียดเข้ามาใกล้ๆครับจันนาเจนครับยอดวิทยาโอ้โหลูกนี้ ไอ คิว เลยครับ
อ้าวครับหักศอกซ้ายหน้า เสียแรงใจอยู่ข้างสักโอ้ยขวาบวกตบซ้ายโดนแล้วครับจันนาเจนยังทนได้ ค้ำแล้วต่อยค้ำค้ำค้ำฟันอีกทีหนึ่ง โอ้โหมันครับคู่นี้เอามันครับแบบนี้ ไม่ใช่จะเป็นบันไดผุๆให้น้องก้าวข้ามนะครับ เสือรายจากกรุงเก่าอ่ะนั่นแหละครับ ต้องมีหมัดต้องมีอัปคัตมีศอกมีปรุงแต่งครับ เหมือนรสชาติอาหารครับเปรี้ยวหวานมันเค็มมาครบครับอ้าวครับคลองแล้ว ดูจังหวะคลองนะครับนี่ครับบินตีลากมาตีครับมา
ที่อยู่กับที่ซะด้วยครับนี่ครับเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ โอ้โหดูครับต่อยลำตัวน่ากลัวจริงๆครับ กันไว้ครับไม่ยอมให้เข้าใกล้โอ้โหเข้าไปครับเข่าซ้าย
เตะซ้ายตับจนาเจนเอา เอาครับยอดวิทยาก็ใส่เต็มเลยนะครับใส่เต็มแล้ว
โอ้โห สายลำตัวครับ แม่ยังไงดีครับ
แตกหรือเปล่าครับยอดวิทยา
เข้าไปโอ้โห
เอาครับ
ฟันซ้าย ชุ่มโชกไปด้วยอาวุธของทั้งคู่ครับ
เอาครับเดินลุยแล้วครับจานาเจน ต้นน้ำมาแล้ว
โอ้
ระวังนะจ๊ะโอ้ย
โห
ดักหักศอกซ้ายโอ้ยหันมาเจอหมัดอีกชุดนึงครับ
ครับศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ แม่ใส่กันแหลกแจกอาวุธกันอุตลุดครับโอ้แล้วก็บุกไม่หยุดจริงๆครับจันนาเจนครับถึงตัวอีกแล้วครับ ต้องล็อกคอไว้ครับยอดวิทยาโน้มมา โอ้โหดูครับแกสะบัดออกไปเลยครับจันนาเจน แรงมหาศาลจริงๆครับตอนนี้เดินไล่ตุยไล่จ้วงแล้วครับ
อ้าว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 แรงขึ้นมาแล้วครับ
อ้าวโอ้โห
จานาเจนเอาครับยอดวิทยา โดนล้วงท้องไม่ไปแลกหมัดอันตรายครับจานาเจนแรงขึ้นมาแล้วแรงขึ้นมาแล้วแต่ว่ามีจังหวะสองโอ้ยโดนลำตัวครับมีปัญหาเหมือนกันยอด้ยอดวิทยาเอาครับเสียวไส้ครับเอาเอาเอาโยกเยกโยกเยก
โอ ย
เป็นสนต้องลมเหมือนกันครับ
แม่โดนลำตัวไปถึงครับหยุดนะครับยอดวิทยาครับต้องกัดฟันหันไปยืนแลกเลยครับ
โอ้โหแกดื้อดีจริงๆครับจานาเจนเอาพลังมาจากไหนครับ ว้าวเต้นตะลิดติดชึ่งนะครับดูครับ
โอ้หน้าตาเละไปหมดเลยครับจานาเจนครับปากคอแตก
อืมเอาครับเอาครับ โอ้
แต่ว่ายังไม่หยุดครับ
โห ไม่หมดก็เหลือน้อยครับทั้งเดียวเออ
โอ้ย
มีศิลปะด้วยครับมีรุกมีรับ
แม่ตอนนี้ครับกัดฟันแข็งใจเดินโอ้ยโดนฮุกซ้ายของจันนาเจนครับต้อง
โอ
เอาระวังครับระวังครับ
้ยหมดหรือเปล่าครับยอดวิทยาเอาแล้วครับ อ้าวยังมีสวนนะครับ โดนบ้างแล้วครับจันนาเจนโดนอีกบ้าง โอ้โหคู่นี้ เอาไปแปดดาวเลยครับ โอ้ สามสิบเอ็ดกับยี่สิบเอ็ดดูครับจันนาเจนก้มลงกราบนะครับ สุดยอดครับ ลูกผู้ชายตัวจริงครับนี่ครับ บนสังเวียนเลือด น่า
คะแนนออกมาเป็นเอกฉันท์ครับยอดวิทยาสันติมวยไทยยิมครับเอาชนะคะแนนจันนาเจนจากกัมพูชาไปได้แบบสุดมันจริงๆครับ